สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ผมจะได้ปะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหอีกไม่กี่ใบเองอ่ะโอ้โรงพยาบาลกูมาอีกแล้ว ป้ามาเอ้ยเป็นสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ในเกม Roblox โหมด Military Tycoon นะครับผม วันนี้ผมจะพามาตามหา Ace Pilot นะครับบอกว่าตัวนี้หายากใช่ไหม 5% นี่ ผมเปิดไปแล้วนะคลิปที่แล้วผมเปิดไปประมาณ20กว่าใบนะก็ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยท่านผู้ชม มาเดี๋ยว EP นี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาเปิดอีกนะครับผมโอเคนะครับผมก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ถึง9ไลค์ได้ไหมครับผมนะ9ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยในการเปิดการ์ดในครั้งนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพามาเปิดกันเลยก่อนอื่นผมจะบอกว่าผมมีการ์ด 23 ใบเองนะมีไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ เลยแล้วก็ สายฟรีนะก็ <laughs> update patch ใหม่มาเนี่ยผมรู้สึกว่าเดี๋ยว อะไรวะนะเฮ้ยเดี๋ยวเอ้า แบบภูเขามันดูแปลกๆยังไงไม่รู้นะผู้ชมผมยังไม่ชินตาเลยนะโอเคเดี๋ยวผมจะพามาเปิดเลยละกันผมจะเอา Heavy Gunner เหรอ ไม่เอาดีกว่าผมเอา นี่ดีกว่านะ Black Hawk ดีกว่าเราจะไม่ใช้ Black Hawk เราจะเปิดโดยการใช้สูตรก็คือเราจะกดไปตรงที่ตัว A เพราะว่าตัว A มันมาเป็นตัวที่1ไง ตัว A ไงเราต้องได้ตัวอันดับ1เพอร์เจอร์ไปเรื่อยแล้วเป็นไงเอฟเฟกต์การเปิดเขาโอ้โห มาดิมันต้องได้แล้ว X Pilot ผมเห็นคอมเมนต์บางคนทำไมดวงดีจังวะ อะไรวะโอ้ยอันแรกมันก็แบบเรียบร้อยแล้วบางคนทำไมเขาดวงดีจังผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ในคลิปอ่ะ แต่ทำไมดูคนอื่นเขาดวงดีวะ ผมนี่ไม่มีดวงเลยท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาเปิดแผ่นที่2กันเลย23ใบนะมันจะได้หรือเปล่ารอบนี้ถ้าไม่มีก็จะทำคลิปแบบนี้อยู่เรื่อยๆจนกว่าจะได้นะผู้ชม จริงๆผมจะเอาให้ได้เลยโอ้ยพยาบาลกูจะเปิดโรงพยาบาลแล้วเนี่ย แต่ตัวพยาบาลก็เป็นตัวที่ดีนะครับผมมันช่วยฮิวเลือดแล้วก็ช่วยเรายิงได้อะไรประมาณนั้นนะ มา1 2 3เปิดอันนี้ไม่มีทริคอะไรใดๆทั้งสิ้นเฮ้ย เวรกรรมเลย Black Hawk Black Hawk มาทำไมตอนนี้วะมันไม่ใช่แนวแล้วเนี่ยเฮ้ย ยังไงดีท่านผู้ชมเราผมขอพักก่อนได้ป่ะแป๊บนึงขอเดินทำใจก่อนได้ป่ะ เดี๋ยวผมจะกด deploy ลูกน้องออกมาทุกตัว นี่มายืนคุมเลย X Pilot ต้องมาแล้วลูกน้องบอกอิกเนเซียสบอกX Pilot มึงต้องมาแล้วดูอิกเนเซียสมันทำหน้า <laughs> นี่เอาลูกน้องมายืนเฝ้าเลยมันต้องมาเดี๋ยว X Pilot ใช่ป่ะ X Pilot ต้องมาแล้วจังหวะนี้ใช่ไหมโอกาสได้ 5% ทำไมคนอื่นเขาได้ทำไมผมไม่ได้ท่านผู้ชม ผมอ่านคอมเมนต์มาทำไมเขาได้วะทำไมพวกเองเปิดได้วะทำไมผมเปิดไม่ได้วะโอ้โหไอพวกลูกน้องยืนเฝ้าอะไรกระทืบกระทืบ <laughs> ผมอยากนั่งโต๊ะตรงนี้ได้นะผู้ชมกี่ใบแล้ววะช่างมันเถอะผมจำไม่ได้ เรากดมาที่เลข9นะครับผมเพราะเราจะก้าวไปข้างหน้าเราจะก้าวไปด้วยกัน เราจะก้าวฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อเปิดหา X Pilot เฮ้ย หัวโลนมาถ้าหัวโลนมาเนี่ยกูรู้เลยไม่ใช่ X Pilot แน่นอน โอ้ยมือสไนนี่มาบ่อยกดตรงไหนก็กดไปเหอะ18ใบนะเว้ย จะได้ปะเนี่ยท่านผู้ชมทำไมมันได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอผมอยากรู้จริงๆ โอ้โห Black Hawk แม่งมาบ่อยมากโอกาสได้ 10% หรือโอกาสได้ 90% วะเนี่ยทำไมมาบ่อยจังวะ ตอนนี้ผมขอเดินเล่นก่อนได้ปะไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ว 5% นะเว้ยสาธุนะโมสังโฆ โอ้ยอะไรมาชนอะไรวะโอเคมาเปิดต่อ จัดไป ขอเหอะ ขอเหอะ ใครมาแคนอะไรตอนนี้ไม่แคนจะเปิดการ์ด บึ้มเฮ้ย Heavy Gunner ตัวนี้ก็ดีนะท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ดีมีกระสุนปืน100 นัดน่าจะรู้แล้วแหละใช่ปะ อีก16ใบนะเว้ย ผมจะได้ปะเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหอีกไม่กี่ใบเองอ่ะโอ้โรงพยาบาลกูมาอีกแล้ว ตัวพยาบาล ทำไมคนอื่นเขาได้วะผมขอพักก่อนได้ปะ ขอไปขี่คอปเตอร์ก่อนได้ไหม ขอมาขี่คอปเตอร์ก่อนได้ปะผมมาจอดบนภูเขาใหม่เดี๋ยวว่าภูเขาตัวไหนสูงที่สุดวะ เราจอดบนภูเขาใหม่ก็ได้นะน่าจะไม่มี bug หรือเปล่าในภูเขา แต่มันยังดูแปลกๆนะท่านผู้ชมว่าปะ มันยังไม่ชินตาเลยเว้ย ดูดิ โอ้ถ้าจอดอยู่บนนี้เอาจอดไม่ได้เอา snipe ซูมยิงแต่ไกลน่าจะเรียบร้อยไม่เหลือ แล้วมันก็ทำหญ้าทำอะไรมาใหม่ด้วยใช่ไหม แต่มันยังดูแบบแปลกๆอยู่นะท่านผู้ชมแบบ ไม่เข้าตาไม่คุ้นหูคุ้นตาแล้วก็รู้สึกว่าภาพเกมมันเข้มๆขึ้นด้วยหรือเปล่าหรืออันนี้ผมคิดไปเองวะ มาเปิดต่อกันเลยท่านผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวเพชรผมจะถึง25แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะได้เปิดอีกแล้วเนี่ยท่านผู้ชม ผมก็จะได้อีกแผ่นหนึ่งแล้ว อีกโอ้โหอีก15แผ่นผมเปิดไป8แล้วเปิดไป8ก็คือยังไม่ได้ประโยชน์อะไรยังไม่ได้อะไรเลยนะได้แต่ Black Hawk นะ มาดิ ต้องมาแล้วเฮ้ย โอ้โหอะไรวะขอตัวดีๆเอาพวกนี้ไปเก็บวุ่นวายวุ่นวายเหลือเกินลูกน้องวุ่นวายเอาใหม่ทำใจแป๊บ ยังไงดีวะต้องไหว้พระสวดมนต์นะ <laughs> เห็นในคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเขาสวดมนต์ <laughs> เขาสวดมนต์เขาได้นะแต่ผมยังไงไม่รู้นี่ตอนเนี้ยสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วนะ14ใบสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะ มันดูเหมือนเยอะนะเว้ยแต่แม่งไม่ได้เยอะอะไรเลย แบบผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้เฮ้ย เกือบกูดีใจแล้ว 5% เหรอ มันขาย799 Robux มันขายโคตรแพงเลยนะเว้ยท่านผู้ชม ดูมันขายราคาโคตรแพงแสดงว่ามันได้ยากแต่คนอื่นผมเห็นได้เยอะแล้วนะเห็นเขาบอก โอ้โห ทำไมถึงทำกับฉันได้เปิดต่อเนื่องเลย12แผ่นสุดท้าย ทำไมไม่ได้โว้ยโอ้ไม่นะ Heavy Gunner สงสารหน่อยเว้ยเปิดจะเป็น100แผ่นแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงหรอก โอ้เดี๋ยวขอพักก่อน ทำไมเปิดไม่ได้ว่าหัวร้อนเว้ย นี่เอานิวเคลียร์ไปลงบ้านใครดีว่าหัวร้อนข้อหาผมหัวร้อน เฮ้ยลงบ้านญี่ปุ่นเอ้า ยิงอะไรมาลงตรงนี้บ้าไปแล้วเอ้าใครยิงอะไรวะ มาท่านผู้ชมมาเปิดต่อดีกว่าท่านผู้ชมผมขอวิ่งทำใจหน่อยขอลีลาแป๊บหนึ่งนะ ต้องลีลาดิท่านผู้ชมใช่ปะ มันต้องได้อีก11แผ่นสุดท้ายใช่ปะเดี๋ยวอีก4เพชรผมก็เปิดได้แล้วท่านผู้ชม3เพชร4เพชร ผมก็จะได้อีกกล่องหนึ่งท่านผู้ชมเปิดมาเป็น X Pilot X Pilot X Pilot พยาบาล ทหารแพทย์ โอ้ยตายละ โอ้โห โอ้โห ไม่ไหวแล้วโว้ยท่านผู้ชมทำไงดีว่ามันจะได้ดิฮะทำไมมันได้ยากขนาดนี้ super sniper ว่ายังไงพร้อมจะสละตำแหน่งไหมอิกเนเซียสผมไม่ครับผมอยากเป็นนักบินอ๋ออิกเนเซียสอยากเป็นนักบินนะ แต่วินฟอร์ดอยากเป็น X Pilot สุดยอดนักบิน เหลือ10ใบสุดท้ายท่านผู้ชมถ้าผมไม่ได้นะก็ไม่ได้ <laughs> จริงๆดูดิมันมาแต่ละอันให้ผมแบบ sniper อะ ก็คือแบบอะไรวะโอ้ย X Pilot ทำไมมันได้ยาก ใครมีสามารถส่งมาให้ผมรีวิวได้นะท่านผู้ชมนะ เอาผมกดผิด <laughs> ผมรับรีวิวนะ อยากรีวิวอยากเล่นดูว่ามันจะโหดสักแค่ไหนเชียวเพิ่ม damage ให้อะไรประมาณนั้นผมอยากรู้เว้ยเฮ้ย Heavy Gunner พวกนี้มีโอกาสได้ 10% แต่ทำไมมันมาบ่อยเหลือเกิน8ใบสุดท้ายแล้วทำไงดีนะผู้ชม ผมไม่ไหวแล้วผมไม่โอ้โหเวรกรรม แม่งเอ้ย ไม่ไหวละท่านผู้ชม7ใบสุดท้ายมาทำไงดีวะ เอ้ยมึงต้องตั้งสตินะวินฟอร์ดนะมึงต้องจะได้เป็น X Pilot สุดยอดนักบินเลยเว้ย โอเคเปิดไป ต้องมาแล้วจังหวะนี้ มาดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจไม่รอ ตกใจไม่รอแต่แม่งก็ไม่มา เอาไหมเอาไหมท่านผู้ชม ต้องได้ใช่ไหม1 2 3ป้ามาเอ้ยเป็นเฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยจริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย ท่านผู้ชม ผมได้ X Pilot ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ยท่านผู้ชม เฮ้ยผมได้จริงๆว่ะเฮ้ยคนดีใจเลยคนดีใจเลยเอาตรงๆนะ เฮ้ยเป็นตัวเวลตันที่ผมมีด้วยวินฟอร์ดนะครับผมตอนนี้วินฟอร์ดก็ได้เป็น X Pilot แล้วนะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยมันเป็นยังไง X Pilot มาดูดินี่เอาคู่กับ Black Hawk มาเลย เฮ้ย มันเพิ่ม damage ให้เราจริงป่ะโอ้ยมันจะดันเครื่องบินทำไมนี่มาก็มีปัญหาเลยเย็ดแค่ เฮ้ย X Pilot เป็นตัวแบบนี้งั้นหรือ โอเคเดี๋ยวก็เขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวมีคลิปรีวิวนะครับผมนะ สำหรับ X Pilot เดี๋ยววันนี้ผมลองเอามาเซิร์ฟดูก่อนได้ป่ะท่านผู้ชม ให้มันเอามาขึ้นเครื่องบินเขาบอกว่ามันขึ้นเครื่องบินแล้วมันจะเพิ่ม damage ให้เรา ให้รู้สึกว่าแม่น้ำจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ยแม่น้ำใหญ่กว่าเดิมนะ เออวะ มันจะเพิ่ม damage อะไรให้กับเราวะ สวัสดีเพื่อนเฮ้ยใครไปทำอะไรอยู่บนนั้น โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโดนอะไรโดนอะไรใจเย็น นี่ยิงเครื่องบินให้เพิ่ม damage ให้เราจริงเหรอกูรู้สึกว่ามันยิงแรงขึ้นนิดนึงหรือเปล่า 10% นี่ไม่ได้มากนะแต่ก็ดีกว่าไปเพิ่มท่านผู้ชมใช่ปะเนี่ยเอามาทดสอบยิงเออปะ X Pilot เฮ้ยใครยิงอะไรอยู่ไหนวะใจเย็นใจเย็นแล้วเข้าไปฐานเขาไม่ได้โดนระเบิด โอ้โห ภูเขานี้โคตรสูงเลย จะไปไหนต่อดีวะเนี่ยจะไปทดสอบวะ จะไปทดสอบสักหน่อยวะแล้วก็เอามาทำคลิปอีกคลิปหนึ่ง โอ้โหปลิวเวรกรรม เอาไปทดสอบกับอะไรดีวะท่านผู้ชม น่าจะกับเกาะกลางอีกหรือเปล่าวะมันดูน่าเบื่อมากเลย <laughs> เอาไปแต่เกาะกลาง ในที่สุดผมก็ได้สักทีเปิดอยู่ตั้งหลายใบนะประมาณเท่าไหร่วะเกือบ40ใบ50ใบหรือเปล่าโอ้โห แบบเยอะเลย <laughs> เออว่ะมันต้องอยู่บนเครื่องบินนี่ว่ะมันจะเพิ่ม damage ให้เราเวรกรรมผมเอามายืนผมเอามาเดินยิงเฉยนี่เป็นไงดูดิ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อนึกว่ามันบินนึกว่ามันลอยได้ดูดิ จัดไปอิงนิเซียสู้เขาวินฟอร์ดสู้เขา แล้วก็ใครคนหนึ่งว่ากิฟ นี่เป็น heavy gunner นะเน่เน่ยิงลูกน้องตัวเอง <laughs> หมันไส้ โอ้โอ้นี่ยิงไปพวกทหารเกาะกลาง โอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับอะไรนะ X Pilot นะครับผมก็เปิดได้แล้วโอเคเดี๋ยวผมมาทำคลิปรีวิวนะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเอามาทดสอบเฉยๆหรอกว่ามันยิงแรงไหม แต่ดู damage แล้วมันก็น่าจะกลางๆนะน่าจะไม่แรงเท่าไหร่ โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวมีคลิปรีวิวนะครับผม